กอล์ฟ อนุวัฒน์เผยข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแฟนสาวก่อนลาบวชเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวสำหรับนักแสดงหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนาที่ออกมาเผยว่าขอแฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้บอกใครไม่มีใครรู้ แม้แต่ผู้จัดการส่วนตัวยังไม่รู้เลยเตรียมจัดงานแต่งเล็กๆวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วแต่วันที่ผมขอไม่มีการวางแผนจูงมือแฟนเข้าไปในร้านเลยอยากได้วงไหนเอามาเลยซื้อแหวนเพชรคาเทียให้แล้วก็ไปขอต่อหน้าพ่อแม่เขา ขอเสร็จก็ไม่ได้บอกใครผู้จัดการก็ไม่ได้บอกจนผู้จัดการโทรมาถามว่าไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอล่าสุดหนุ่มกอล์ฟเผยข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแฟนสาวคูณ ปิยวดีมั่นสวมแหวนแล้วยังไม่ได้จัดงานแต่น่าจะเร็วๆนี้ เพราะเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วทีมงานจะเป็นเรียบง่ายมีญาติผู้ใหญ่และเพื่อนที่สนิทสนิท ส่วนเรื่องบวชน่าจะต้องเบียดก่อนบวชคือยังไงก็ได้ บางคนบวชตอนมีลูกแล้วและยังบวชอีกหลายๆครั้งได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ